สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ มีพระสะสมเก็บมาแบ่งปัน รายการละสามร้อยเหมือนเดิมนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับนะครับ วันนี้จะมีพิเศษอยู่สองรายการคือ ตลับยาหม่องหลวงพ่อเปิ่นครับ เป็นหน้าเสือนะครับ ตลับยาหม่องหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ด้านหลังติดหนังเสือนะครับ นี้ แปดร้อยบาทนะครับ กับเขี้ยว เขี้ยวแกะเก่าๆช้ำๆนะครับ เขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยวนะครับ อันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เริ่มองค์แรกเลยนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ ลงรักปิดทองนะครับ สมเด็จเก่านะครับลงรักปิดทองนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับก็เป็นสมเด็จนะครับ อันนี้ออกเนื้อสีเหลืองๆนวลนะครับเนี่ยครับ นี่ครับมีมวลสารนะครับในเนื้อพระนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะครับ หลวงพ่อพิบูลนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลรุ่นแรกนะครับนี่ครับ สวยคมๆเลยนะครับ ตื้นแต่คมลึกนะครับ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หมายเลขห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงนะครับวัด บางกระพร้อมนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเนื้อทองผสมนะครับเนี่ยครับ เก่าๆเขียวๆนะครับเนี่ยครับ อมเขียวอมแดงนะครับองค์นี้ครับหล่อติดชัดนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับเนี่ย เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ หนังสือของคมนะครับ ตามตัวหนังสือมีเส้นแตกเต็มเลยนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ สวยนะครับเก่านะครับ เราตัดโชว์นะครับด้านล่างนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเก่านะครับหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขแปดก็เป็นหลวงพ่อเงินกันนะครับนะครับ เงินหล่อเก่าๆนะครับเนี่ยขรุขระนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งนาคปกนะครับ พระกิ่งหลังเป็นนาคปกนะครับ พระกิ่งเก่านะครับหลังเป็นนาคปกนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่สิบนะครับเป็นขุนแผนนะครับขุนแผนครึ่งซีกนะครับ ขุนแผนครึ่งซีกนะครับ ขุนแผนไข่ผาซีกนะครับหมายเลขสิบเป็นเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเนี่ยครับ สวยคมนะครับหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับ ตัวหนังสือคมเลยนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ นี่สิบสองครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ ทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสามเป็นเหรียญรอห้านะครับหลังช้างสามเสียนนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับเลี่ยมจับขอบนะครับ หลวงปู่โตะนะครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังครับเนื้อผงนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับมีลาดินนะครับ มีลาดินแล้วก็มี นะครับ มีลาดิน หมายเลขสิบหกนะครับเป็นนางพญานะครับนางพญาเก่านะครับ หมายสิบหกนะครับเป็นนางพญาเก่านะครับ รอยลงรักปิดทองมานะครับหมายเลขสิบหกนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระธาตุพนมนะครับเหรียญพระธาตุพนมนะครับ เหรียญธาตุ ครับด้านหลังเป็นพระธาตุมหาชัยนะครับ ครับคมตึงนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับเนี่ยครับสองสี่เก้าหกนะครับเนี่ยครับ ด้านข้างมีขีดปิ้นนะครับ สองสี่เก้าหกครับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เจดีนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังเจดีนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาลงนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาลงนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชร เกาะพะงันนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับ เหรียญตะกั่วนะครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับยี่สิบสองนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ แบบตาคมๆนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญ หมายเลขยี่สิบสี่ครับเป็นขุดสระหลวงพ่อเผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับเนื้อผงนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับสวยๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆม่วงๆเลยนะครับ หลังสกนะครับ ขอบสตังค์นะครับ สวยนะครับออกม่วงเลยนะครับ สีออกม่วงเลยนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อป่องวัดหนองกระทุ่มนะครับ เหรียญหลวงพ่อป่องวัดหนองกระทุ่มนะครับ ปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ หลวงพ่อป่องวัดหนองกระทุ่มสองพันห้าร้อยห้านะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นชินราชหล่อนะครับ ชินราชหล่อนะครับ เป็นชินราชหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นประหลัดขิกเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ ประหลัดขิกเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ ยี่สิบเก้าก็เป็นนางกวักเนื้อผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับนางกวักผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยนะครับ สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวย รุ่นสร้างซุ้มประตูวัดนะครับ อย่างเป็นหนุมานนะครับปีสี่หกนะครับ สวยนะครับปีสี่หกนะครับ รายการพิเศษนะครับหมายเลขที่หนึ่งนะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับเป็นตลับยามองนะครับ ข้างในมีผงนะครับแล้วก็ติดหนังเสือนะครับ ตลับยามองพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระนะครับนี่ครับ เก่าๆนะครับแกะออกมาจาก เลี่ยมพลาสติกนะครับเนี่ยครับ ลงยานะครับอันนี้เก้าร้อยบาทนะครับ นี่แปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท อันนี้สามสองเป็นเขี้ยวแกะนะครับนี่ครับเก่าๆมันๆช่ำๆเลยนะครับ อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นเขี้ยวแกะนะครับมันนะครับดูครับ ช่ำๆนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ